โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ไอ้ก่อนจะนอนพี่ก็ไปเจอปืนตัวหนึ่งนะครับ เป็นปืนพกลูกซองนั่นเอง เดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพให้ดูนะครับผม ปืนตัวนี้ โอเค ถ้าเราจะได้ปืนตัวนี้นะครับ เราต้องไปซื้อในร้านค้านั่นเองนะครับ ก็ร้านค้านี่เลยครับผมเข้ากดเข้ามาที่ร้านค้ากดใช่ปะกดไปที่อาวุธครับ แล้วก็จะมีรูปปืนพก กดไปที่ปืนพกแล้วก็เลื่อนเลยครับผม นี่ปืนลูกซองตัวนี้ ให้ดู damage ก่อน damage แค่ 17เองนะครับ ความแม่นยำ 35 แล้วก็ทะลุ 9 เองนะครับผม แล้วก็ส่วนอัตราการยิง 40 ครับ การควบคุม 86 นะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวนี่ 66 ก็ถือว่าดีนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่จะยิงให้ดูแล้วกัน ไปถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวก็ลองไปยิงก่อน ไป
You know who back? Now, oh baby, and X shot, become a challenger. X shot, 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 X shot. Yeah, I'm ready. Welcome to the NFL. Get it, get it, get อยากจะรอดก็ต้อง kill Shoot them, shoot them up และให้ยับไม่ต้องคิดมากอย่างที่สุดจะยืนเป็นคนสุดท้ายไม่ต้องคิดยากมือถืออาวุธสู้ไปพร้อมกลยุทธ์ตาต่อตาฟันต่อฟันแลกกันเลยคนละชุด กูไม่มีที่ว่างให้กับคนที่อ่อนแอกัดฟันและกำปืนถึงแม้ว่าขาจะอ่อนแรง เมื่อไหร่ที่ lock in ก็เหมือนเปอร์เซ็นต์ที่ไกลปืนถ้าเกมมันยังไม่จบไม่รู้สุดท้ายมีใครยืน ต้องเอาตัวรอดในดินแดนที่ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่รู้ต้องเจออะไรแต่เราเท่านั้นที่กำหนดเองเข้ามาเลยถ้ากล้าพอซ่าพอบ้าพออย่ามัวแต่รอเวลาเข้ามาเลยก็นั่งลงที่หน้าจอ อาวุธอยู่ข้างหน้าจับให้มั่น get it on ระวังตัวไว้ให้ดีและเดี๋ยวเซ็ต rock it on หรือวันที่9นาฬิกา I got it. Come for me, come for me. Roger that. Here. ขอกำลังสนับสนุน Coming. Are you ready? Rock it on.
One man down.
Let's rock it.
Two man down.
Let's rock it.
Three man down.
Let's rock it. Are you ready? Let's rock.
ทุกสิ่งอันตรายไปที่ Xshot ฝังกระสุนลงหัวแล้วก็ headshot ถ้านายเจ๋งนายเก่งคงไม่แพ้หรอกเพราะรอบนี้นะของจริงไม่มีขัดออก Welcome to the game of real life. My time is not a real fight. ไม่มีลังเลแต่ความสามารถของนายมีคนรอดคือชนะแต่ความสามารถของนายดี That's right. ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนอ่ะตามเกมไม่ต้องรีบน้องฮะถ้าหากแพ้ไม่ต้องรีบฟ้องถ้าเป็นศพเกมจบไม่ต้องรีบร้องดีนี่แหละเกมของคนจริงเช่นเดียวกันให้มันทันมันโดนยิง มีความเจ๋งความมันให้ลองชิม ถ้าคิดว่าแน่เดี๋ยวรู้กันรับประกันว่ามันจริงจริง
หรือวันที่9นาฬิกา I got it.
Come for me, come for me.
Roger that. Here.
ขอกำลังสนับสนุน Coming.
Are you ready?
Roll it on. One man down.
Let's rock it.
Two man down.
Let's
โอเคครับหลังจากที่พี่ไปยิงมาแล้วเป็นยังไงบ้างก็นี่แหละครับปืนพกตัวนี้อัตราการถือเห็นไหมถือพี่ว่ามันเท่ดีนะเท่จริงๆจ้าบอ่ะ พี่คาดว่ามันน่าจะเป็นของในซีซั่น7หรือไม่ก็อาจจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับถ้าเป็นของม่วง ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ถ้าชอบใจพี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้พี่แล้วกันเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปให้เราได้มาดูปืน ครับผม ไป